พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ ยี่สิบสาม สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สัตตกะ อัฏฐกะ นวกะนิบาต ข้อ ห้าสิบสี่ สีหสูตรสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ กูตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้พระนครเวสาลี ครั้งนั้น สีหเสนาบดีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์อาจจะทรงบัญญัติผลแห่งทานที่ประจักษ์ในปัจจุบันได้หรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสีหะ ถ้าอย่างนั้น จักย้อนถามท่านในปัญหาข้อนี้ก่อน ท่านพึงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นตามชอบใจท่าน ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ในเมืองเวสาลีนี้มีบุรุษสองคน คนหนึ่งไม่มีศรัทธา ตนี ถี่เหนียว พูดเสียดสี คนหนึ่งมีศรัทธา เป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อจะอนุเคราะห์ พึงอนุเคราะห์คนไหนก่อน จะเป็นคนไม่มีศรัทธา ตนี ถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนมีศรัทธา เป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธา ตนีถี่เหนียว พูดเสียดสี พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่ออนุเคราะห์ จักอนุเคราะห์คนนั้นก่อนอย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธา เป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่ออนุเคราะห์ พึงอนุเคราะห์คนนั้นก่อนเทียว ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อเข้าไป พึงเข้าไปหาใครก่อน จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธา ตนีถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนที่มีศรัทธา เป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุนละถึง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อเข้าไปหา จักเข้าไปหาคนนั้นก่อนอย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อเข้าไปหา พึงเข้าไปหาคนนั้นก่อนเทียว ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อรับพึงรับของใครก่อน จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสีพระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อรับจักรับของคนนั้นก่อนอย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน พระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อรับจะพึงรับของคนนั้นก่อนเทียว ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน พระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อจะแสดงธรรมพึงแสดงแก่คนไหนก่อน จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี พระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อแสดงธรรมจักแสดงแก่คนนั้นก่อนอย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อแสดงธรรมพึงแสดงแก่คนนั้นก่อนเทียว ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน กิตติศัพท์อันงามของคนไหนพึงขจรไป จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี กิตติศัพท์อันงามของคนนั้นจะขจรไปได้อย่างไร ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดี ยินดีให้ความสนับสนุน กิตติศัพท์อันงามของคนนั้นเที่ยวพึงขจรไป ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนที่จะพึงเข้าไปสู่บริษัทใดๆก็ตาม เช่น กษัตริย์ กษัตริย์บริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท สมณะบริษัท พึงเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไป จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสี หรือคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ทิฐิตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสีจักเข้าไปสู่บริษัทใดๆก็ตาม เช่น กษัตริย์บริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท สมณะบริษัท จะเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไปอย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน เขาผู้นั้น พึงเข้าไปสู่บริษัทใดๆก็ตาม เช่น กษัตริย์บริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท สมณะบริษัท พึงเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขินเข้าไป ดูก่อนสีหะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนไหนเมื่อตายไปจะพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ จะเป็นคนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียว พูดเสียดสีหรือคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คนที่ไม่มีศรัทธาตระหนี่ถี่เหนียวพูดเสียดสีเมื่อตายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างไรได้ ส่วนคนที่มีศรัทธาเป็นทานบดียินดีให้ความสนับสนุนเมื่อตายไป พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในผลแห่งทานหกประการ ที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบัน พระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว ข้าพระองค์มิได้ดำเนินไปตามความเชื่อต่อพระผู้มีพระภาค แม้ข้าพระองค์เองก็รู้ผลแห่งทานเหล่านี้ ข้าพระองค์เป็นทายก เป็นทานบดี พระอรหันต์ทั้งหลายเมื่ออนุเคราะห์ย่อมอนุเคราะห์ข้าพระองค์ก่อน เมื่อเข้าไปหาย่อมเข้าไปหาข้าพระองค์ก่อน เมื่อรับย่อมรับของข้าพระองค์ก่อน เมื่อแสดงธรรมย่อมแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ก่อน กิตติศัพท์อันงามของข้าพระองค์ขจรไปแล้วว่า สีหเสนาบดีเป็นทายก เป็นอุปถากพระสงฆ์ ข้าพระองค์ผู้เป็นทายก เป็นทานบดี เข้าไปสู่บริษัทใดๆก็ตาม เช่น กษัตริย์บริษัท พราหมณ์บริษัท คหบดีบริษัท สมณะบริษัท ย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าไม่เก้อเขิน เข้าไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในผลแห่งทานหกประการที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบัน อันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้ว ข้าพระองค์มิได้ดำเนินไปด้วยความเชื่อต่อพระผู้มีพระภาค แม้ข้าพระองค์เองก็รู้ผลแห่งทานเหล่านี้ แต่พระผู้มีพระภาคตรัสผลแห่งทานใดกับข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ดูก่อนสีหะ ทายก ทานบดี เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าพระองค์ยังไม่รู้ผลแห่งทานนั้น และผลแห่งทานข้อนี้ ข้าพระองค์ขอดำเนินไปด้วยความเชื่อต่อพระผู้มีพระภาค อย่างนั้นสีหะ อย่างนั้น สีหะ ดูก่อนสีหะ ทายก ทานบดี เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้อ ห้าสิบห้า รักขิตสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะสี่ประการ ตถาคตไม่ต้องรักษา และตถาคตไม่พึงถูกติเตียนด้วยฐานะสามประการ ฐานะสี่ประการที่ตถาคตไม่ต้องรักษาเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตมีกายสมาจารบริสุทธิ์ ตถาคตไม่มีกายทุจริตที่จะต้องรักษาว่า คนอื่นอย่ารู้ข้อนี้ของเราเลย ตถาคตมีวจีสมาจารบริสุทธิ์ ตถาคตไม่มีวจีทุจริตที่จะต้องรักษาว่า คนอื่นอย่ารู้ข้อนี้ของเราเลย ตถาคตมีมโนสมาจารบริสุทธิ์ ไม่มีมโนทุจริตที่จะต้องรักษาว่า คนอื่นอย่ารู้ข้อนี้ของเราเลย ตถาคตมีอาชีวะบริสุทธิ์ ไม่มีมิจฉาชีพ ที่จะต้องรักษาว่าคนอื่นอย่ารู้ข้อนี้ของเราเลย ฐานะสี่ประการนี้ตถาคตไม่ต้องรักษา ตถาคตไม่พึงถูกติเตียนด้วยฐานะสามประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตมีธรรมอันกล่าวดีแล้ว สมณะก็ดี พราหมณ์ก็ดี เทวดาก็ดี มารก็ดี พรหมก็ดี หรือใครๆในโลกก็ดี จักคัดค้านเราในธรรมนั้นโดยชอบธรรมว่า แม้เพราะเหตุนี้ท่านไม่ใช่เป็นผู้มีธรรมอันกล่าวดีแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นนิมิตนั้น เมื่อไม่เห็น ย่อมถึงความเกษมไม่มีภัย มีความแกล้วกล้าอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง ปฏิปทาอันเป็นเครื่องยังสัตว์ให้ถึงนิพพานที่สาวกของเราผู้ปฏิบัติตามแล้วย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ อันเราบัญญัติไว้ดีแล้วแก่สาวกทั้งหลาย สมณะก็ดีพราหมณ์ก็ดีเทวดาก็ดี มารก็ดีพรหมก็ดีหรือใครๆในโลกก็ดีจักคัดค้านเราในปฏิปทานนั้นโดยโดยชอบธรรมว่าแม้เพราะเหตุนี้ปฏิปทาอันเป็น เครื่องยังสัตว์ให้ถึงนิพพาน ที่สาวกของท่านปฏิบัติแล้ว ย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติละถึง ไม่เป็นปฏิปทาอันท่านบัญญัติไว้ดีแล้วแก่สาวกทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นนิมิตนั้นเมื่อไม่เห็นย่อมถึงความเกษมไม่มีภัยแกล้วกล้าอยู่ อันหนึ่ง สาวกบริษัทของเราเป็นร้อยๆย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ สมณะก็ดีพราหมณ์ก็ดีเทวดาก็ดีมารก็ดีพรหมก็ดีหรือใครๆในโลกก็ดี จะคัดค้านเราในข้อนั้นโดยชอบธรรมว่าแม้เพราะเหตุนี้สาวกบริษัทเป็นร้อยๆไม่ได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญายิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ เราไม่เล็งเห็นนิมิตนั้น เมื่อไม่เห็นย่อมถึงความเกษมไม่มีภัยแกล้วกล้าอยู่ ตถาคต ไม่พึงถูกติเตียนเพราะฐานะสามประการเหล่านี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะสี่ประการนี้ตถาคตไม่จำเป็นต้องรักษา และตถาคตไม่พึงถูกติเตียนด้วยฐานะสามประการนี้